บ่ได้หวยบ่ได้หวย
แต่ว่าพ่อนี่ได้ยินห้องไปแล้วๆว่า
เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เนาะ
คันจะจือให้ซื้อตัวไหนพ่อ
เอา ก็แล้วแต่แล้วแต่พวก พวกญาติพี่น้องทั้งหลายที่คิดเบิ่งแต่ว่าปีที่แล้วนี่บังเอิญมันเป็นวันที่เป็นวันงานของอาจารย์เชียงกำหนดมามันก็ออกสิบห้าตรง
อ่า โอ
ปีที่
ๆบ้าน
้
ผ่านมาบ่ค่ะ
พระเออปีที่ผ่านมาน่ะซื้อไม่ได้แถวบ้านนี่เจ้ามือที่แถวนี่สิอันไปหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเป็นกับเป็นผ้าของ แล้ววัดสมณีเมื่อสมเด็จ ร้อยก็ได้ก่อนที่สวรรคต
ค่ะ
ปีหกศูนย์ใหญ่มากเลยตั้งแต่นั้นมาจะได้เป็นกฐินพระราชทานตลอด
ค่ะ
ผมเป็นกรรมการคนหนึ่งที่ดูแลระบบไฟฟ้าระบบอะไรอยู่ที่วัดนี่
ค่ะ
ก็ไม่เคยได้รู้ไม่ได้เคยได้โชคกับเขาหรอกแต่ว่าคนที่มาตามอาจารย์เชียงเขาได้ตามที่อาจารย์พูดจริงๆแล้วคนที่มาขอตามปู่โคตร
อืม
แล้วแต่ดวงใครดวงมันแต่ละวันเสาร์อาทิตย์จะมาพูดมาถ่ายนี่ไม่ขาดร้อยกว่าคนที่มาร่วมไห
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าเพื่อนจะมีใครล่ะจะได้มาร้อยคนเนี่ยสะสะเดียวไปว่านที่สี่คนมันก็บ่ได้ปลาตัวนั้นมันที่ถือของไผก็บ่รู้
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมก็ว่าได้ว่าให้หวยเลยครับแต่ว่าผมก็สอบเสี่ยงขึ้นกัน
ให้หวย
แต่ว่าไม่เคยโดนจักเทีย อันนี้คือถ้าถ้ามันเป็นก็ยังปีไก่อาจารย์เชียงเรากำหนด วันกฐินนี่ปีที่แล้วกำหนดมา ในบ้านพอดินปุ๊บเขาจะพอดีต้องเขาจะซื้อไปเลยปีกายแต่ว่าปีนี้อยู่บ้านนี่ก็ สองเจ็ดสองแปดก็บ่รู้ว่าอันอันนั้นอันนั้นนี่อันอันใต้อันนั้น
ค่ะ
จ้าจ้า
ของเอกชนของเอกชน
เอกชน
ค่
เออ
เอกชน
ะ
เออแต่ว่าของรัฐบาลก็แผงทั้งหลังนี่ก็เรียบแล้วล่ะ
อืมสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
บ่
ค่ะ
เออเรียบ
มีขายแม่นบ่
สองเจ็ดเจ็ดสอง
แล้วเรียบแล้วบ่ต้องพูดถึงไม่ต้อง
อย่าไปถามหา
บ่ต้องถามหาเลย
ครับผม
บ่มีบ่ยั่ง
คือแถวนี้บ่มีแล้วเนาะ
เลขดังวัดสะ
ครับ
พ่อ
เลขดัง
เพราะว่าเขาเขาเจ้าจองไว้แล้ว
เลขดังวัดสระมณีใช่ไหมพ่อ
ตัวใดก็พอที่ว่าบ่มีน่ะ
เอาวันบ่ได้หวยวันงานวัน
นะ
วัน
งาน
อ๋อวันงานวันที่เท่าไหร่คะ
ที่เท่าใดพ่อ
วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ต่อไปยี่แปด
วันงานออกทุกปีนะคะ
มันจะจบสิ้นคือวันถวายคือยี่แปดตอนเช้า
ค่ะ
แต่วันงานวันที่เราจะเริ่มแห่กฐินนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดตอน ตอนบ่ายสองแต่กลางวันนี่ที่ลานเพลินที่พวกคุณเข้ามา
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดจะมีหมอลำซิ่งกองกฐินจะตั้งอยู่ที่นั่น
มัน
พอถึงเวลาบ่ายสองจานเชิญกฐินเชิญเข้ามาที่วัดแห่รอบหมู่บ้าน ตามประเพณีตลอดแห่รอบหมู่บ้านก็มาตั้งศาลาการประเรียน
เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ที่วัด วันที่ยี่สิบเจ็ดตั้งศาลา ศาลาริมน้ำหรือศาลาลานเพลินอยู่หลังบ้านอนามัย
ค่ะ
อันนั้นปฏิแห่แต่ว่าบ่ายสองหมอลำก็เศร้าคือบ่ายสองจะเริ่มแห่เลย
ค่ะ
แต่ว่ามีแท้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีหมอลำสิ่งเว้น
มีแท้วันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่พ่อ
เออผู้ใดอยากเท้าเหยียบไฟก็เขาไม่เหยียบ เหยียบไฟเต้นอยู่ลานเพลินเป็นบ่ได้เก็บเบิ้งฟรี
ไป
เออเอาเขาบดาล้อมสิ่งมันต้อง บ่เต้นบ่มวนเด้ เขามีหมอลำต้องมีแล้วก็จะอาจจะมีมวยให้เบิ่งพร้อมบ่ได้จ้างมาดอกมวยนะ
โอ้
บ่ได้จ้างจักเม็ดก็มีหมอลำสิ่งมันสิมีมวยพร้อมโลด
มวย
บ่ว่าอยู่ไสเด้อแม่นว่าซั่น
มวยหน้า
มวยเด็ดติพ่อ
อ่า
มวยหน้าเวที
โอ้ยอันนี้ขนาดนี้บ่ได้เปรียบยากเขาจะเปรียบกันเอง
มันสิมีผู้กองหน้าห้านบ่ดอก
มันมีมันมี
ผู้กองหน้าฮ้านก็มี
คือบ่ว่าแต่อยู่บ้านใดอยู่แถวพวกเจ้าไปท้ายถ้ำมาคือกันแถวญี่ปุ่นเรามันสิมีคือกันหมดถ้ามีหมอลำซิ่งที่ไหนคณะไหนไม่มีมวย
แม่นค่ะ เพิ่นแถมหมอลำมาโอ้ยโอ้ยเพิ่นแถมมวยให้พร้อม
บ่มีมวย คณะไหนบ่มีมวยคณะนั้นบ่ม่วน
เอา
เอาอีหลี ลักษณะที่ถ้าเป็นหมอลำซิ่งแถมมีมวยแถมอยู่โอ้ยหมอลำคณะดีเด้โอ้ยมีของเปิดแถมมวยมาพร้อมตัวมวยก็มีประเภท ชายเจอชาย แล้วก็ชี้ มันมีหลายแนว อยู่ละบ้านนี่ก็มีคือกันล่ะเออ
ค่ะแต่อันนี้อันนี้พ่อพ่อว่าอย่าลืมวัดสามณีนี่ปีที่ผ่านมาคันอาจารย์เสี่ยงเพิ่นได้ได้กำหนดวันเนี่ย
เพิ่นกำหนดมา
ปีที่ผ่านมาเพิ่นกำหนดวันที่สิบห้า
อืม
ออกหนึ่งหาหาหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่มากับอาจารย์นี่ถือหมดแม่นบ่ค่ะ
ออกสิบห้าลาง แม่นหมดเลย
บ้านนี้ปีนี้เนาะค่ะปีนี้อยู่ในมันสิอยู่ในช่วงงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่คืออาจารย์เสี่ยงเพิ่นกำหนดมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
เออแต่แล้ว เออ กำหนดมาแต่ตักเข้าพรรษาไปแล้วเพิ่นกำหนดมือให้
แต่ว่าตอนนี้อยู่ลอตเตอรี่ในวัดนี่คือบ่มีแล้ว
นี่ อยู่แผงด้านศาลาหลังนั้นก็มีเลย
บ่มีแล้วเนาะค่ะ
เพราะว่าบ่เป็นไทบ้านอื่นหรอกที่เพิ่นมาบูชาเพิ่นก็จะกระถามหาว่าเพราะว่าเฮาลงเฟซขึ้นป้าย
ค่ะ
วัดสามณี กำหนดการกฐินกฐินโดยสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเป็นประธานผ้าไกรให้ดร
ค่ะ
เชียงอาจารย์เชียงหรืออภิบุญพินานิยมแหละเพิ่นเป็นผู้อุปถัมภ์วัดอยู่ตลอด
ค่ะ
เพิ่นกับเพิ่นพาญาติโยมมาสร้าง สร้างเมื่อปีห้าสี่มาตลอด ประมาณเจ็ดเกือบร้อยล้านแล้วจะ จะได้สลองปีเรื่องเดือนกุมภาพันธ์สลองเก้ามือเก้าคืน
ค่ะ
มือสลองโบสถ์กุมภาพันธ์ วันที่ยี่สิบห้าก็ออกหกห้าสองซื้อรัฐบาลอันเอกชนเขาก็บ่ให้เขาบ่เอาเขาหู
ค่ะ
มือมือวันที่ที่เริ่มงานสลองโบสถ์
ถ้ามีอย่างที่เป็นเลขมงคลเกี่ยวกับวัดสามณีนี่ส่วนมากจะได้โชคแล้วก็จะอั้นตลอดแม่นบ่ค่ะ
มันเสียเจ้าโอ้เจ้ามือก็อยู่นี่ เจ้ามือก็ขาย
โอ้ยอย่าบอกแห้ง
แผง
เออ
สันว่าอย่าบอกแห้ง
แผงขายแผงขายลอตเตอรี่ก็อยู่นี่
ว่า เอออยู่นี่เจ้ามือก็เจ้าก็อยู่รถขายน้ำอยู่ใกล้ๆนี่ละ
ค่ะ
เจ้ามือน้องไหนเพิ่นก็มาอยู่มื้อเช้าเพิ่นมาพัฒนาวัดอยู่นี่
ก่อนที่สิเป็นกราบนมัสการพระอาจารย์เนาะค่ะได้ยินพ่อเว้าอยู่ดีว่าผู้ใดอยากถือเสื้อเอาโลดอีหยังก็สวนหยังก็พ่อ
โอ้บ่ได้บอกสิเลข
เออว่าได้ยินพ่อว่าอยู่
ปริศนาธรรมแม่นบ่พ่อ ตัวใดปริศนาธรรมนะพ่อ
อ๋อพิจารณาเพิ่นบอกแล้วเด้
บ่อันที่ก่อนก่อนสิไปกราบนมัสการพระอาจารย์นะพ่อว่าได้ยินว่าศูนย์ศูนย์หยังว่าอยากถือเสื้อโลดได้ยินอยู่ดิ
ว่า เฮ้ย แต่ผมก็บ่ถือจักเตียเนาะ
ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าบ่แม่นบ่
โอ้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็แม่นอยู่ดอก
โอ
น่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็มักอยู่พระอาจารย์ก็ได้
้
อ๋
เพิ่นมักเสี่ยงโชค
ค่ะศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อ
นี่เพิ่น
พระอาจารย์เพิ่นก็มักนำอยู่
เพิ่นได้มาเพิ่นบอกกระซิบผมตั้งแต่เช้านี
อ๋อกระซิบพ่อ
้
กระซิบพ่อ
โอ้น่ะเห็นบ่
เพิ่นได้ว่าเจ้าอยาก เพิ่นไปก็คุยกันอยู่ฟังน้ำเพิ่นว่าเพราะว่ามื้อเช้ามื้อวานไปเฮ็ดปั๊มน้ำให้เพิ่นโทรกันเลยว่าเอาเด้อลอตเตอรี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืมไป
อ๋อ
มักเพิ่นกระซิบพ่อมา
เพิ่นไปมาเพิ่นไปทั่วที่เพิ่นอาจารย์เพิ่นไปสารคามไปแต่ละเพิ่นเป็นประสานงาน
พระอาจารย์ โอ้พระอาจารย์เพิ่นได้มาอา
ประสานงาน
อืม
กระซิบบอกเนาะค่ะ
เพิ่นก็สิบอกไปซื้อดอกมันบ่ได้บอกหวย
นี่เด้ จ้ะ
ปริศนาธรรมเอาลอตเตอรี่
มันบอกเอาลอตเตอรี่ อืม
จ้ะ
หยิบจับลอตเตอรี่
มันจับลอตเตอรี่ไว้นำเพิ่นเพิ่นได้อยู่ข้อยได้มา
เพื่อจะมีโชคเนาะพ่อเนาะ
สี่ศูนย์
สองสามใบมันบ่มีมันว่า
นั่น
แต่ว่าส่วนมากปู่โคตรเพิ่นสิให้คนทางไกล
อืมค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
ไทบ้านนี่บ่ใครมีว่าถือเป็นล้านเป็นหยัง
ที่ได้ทางไก่ที่ได้รางวัลที่หนึ่งหกล้านสิบสองล้านเป็นล้านจังซี่เนาะค่ะ
เออแม่นมานำลูกศิษย์อาจารย์เชียงได้ยี่สิบกว่าล้านมาปีกายโอ้ยเขายืนโซ่ให้เห็นหมดเลยเพิ่นมาเพิ่นถือกันเพิ่นสินำไปนำไปเข้าฝัน
อืม ค่ะ
ปีกายนี่คนโคราชแต่ว่าเพิ่นพี่ชายเพิ่นมาแต่งงานอยู่นี่เพิ่นมาบวชลาดบวชที่นี่รอบวชพระครูเพราะเป็นพระครูนี่เพิ่นเป็นกายเพิ่นบูชาสมีทาบวชเพิ่นสิเพิ่นสิบวชแล้วมาจกจึงป่องไอ้เจ้าจกมาก็เจ้าเขาถือที่ห่างหมดคนโคราชบ่เนี่ยบ่มือใกล้ขนาดเพิ่นได้แล้วเขาเจ้าเมียบ้านปู่ยังนำไปบอกเขาเจ้าอีกนำไปเข้าฝันเขาเจ้าอีก
นำไปย้ำ
มันยังไปย้ำอีกอ๋อถึงจะสิหางวดตัวมันคือมันมันอยู่กับดงไผดงมันสิ้นไปสิ้นมันคืออะไรคือว่าเขาไปตึกป่าลงป่าเขาเจ้าจับป่าหาหกด่างคือบ่ได้บางคนบ่ได้พ้นนอนให้ให้ฮอนแมวเหลือแต่ดวงไฟดวงมัน
ดวงไฟดวงมั่นเนาะค่ะพ่อั
คร บ
ค่ะ พระอาจารย์กระซิบบอกพ่อตัวใดขอย้ำอีกยักเทื่อแน่สนใจมองพระอาจารย์กระซิบนี่ละ
ก็ อาจารย์สิบอกศูนย์สี่ศูนย์หา
โอ้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะจะได้มาแต่ใส
จักคนใดมาจะใส่ดอก เพิ่นบอกให้ไปหาลอตเตอรี่
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ มีเลขกระซิบศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ